ข้าวยากคู่มาใหม่สดสดร้อนร้อนมาแล้วจ้าพร้อมส่งมาภูคนานอ้อเฮ็ดเย้าสองไห่เย้ยวคาเนี่ยค่ะข้าวห้าวข้าวยากคู่ห้าวเดี๋ยวใส่น้ำมันพอป,ปาดไปอ๋อนุ่มๆเหนียวๆหอมหอมค่ะหนึ่งวันในเฮ็ดเลยสิบสองกิโล่ค่ะไว้กินอ่ะเฮ็ดจ้อมขายจ้อมให้ไหนกันเนาะเขาขำอะไรเฮ็ดสต็อกข้างขึ้น ทางคืนค้างวันแต่เมื่อผู้กลางในก็ส่งย่าเอาค่ะสุดกลางพน้นที่ล้วอีอ่างนั่นไงอ่าไหนกัะเนาะกัดเขาค่ะกัดเป็นเยียวยาวนี่ก็น้ำอ้อยอยาวแฮงาหอมอ่อนเฮนี่ค่ะน้ำมาอุ่นเน่ไหลใส่ป้าค่ะนะย้อนเพราะว่ามันไหวไหลเพราะมีมาอุ่นเน้นแต่มีไอ้น้ำมันมอุ่นย้อนไปนั้นเลยไหมค่ะใส่น้ำอ้อยงาหอมงาโคงาเพียบนั่นนะแยกก่ดถอดลิ้นกัดเป็นหนึ่งจอมเขาจะไหนก็นนนนกเดี๋ยวออก หอมอร่อยไหมคะเนาะเขาอยากคู่หอมหอมหวานคะ่ะอ่ากั้นไปยาดเดเตาแท่สั่งมาเลยคะ่ะหนกิโลหนึ่ง้อยบาทค่ะ